สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลูกข่อยมาซอง มันจะมาขาปลาข่อยเด้อนี่เห็นบ่บ่มันบอกว่ามีปลาแล้วปลามากินเหงือแล้ว พึ่งได้ให้หัวอาหารปลา หัวอาหารข่อยพึ่งแต่ให้หัวอาหารปลาปลาท้องข่อย ข่อยไปซื้อมาใหม่มาปล่อยใหม่ ลูกข่อยมันพากันไหน อัดมาจอบเบิ่งปลาข่อยจะเบิ่งเบิ่ง ปลาข่อยกำลังจะอ้วนๆสองตัวเลยเห็นบ่นี่พี่น้องเห็นบ่สองตัว ข่อยต้องมาเฝ้าตัว บ่อปลาหน่อยๆข่อย
Fish, fish, fish.
อย่าไปกวนปลาเด้อปลากินหัวอาหารอยู่
One. Fish,
จะเบิ่ง
fish, fish.
ลูกข่อย
Fenna.
คักบ่ มันจะไปหาแนวมาตักปลาข่อยอีกแล้วเด้นี่ นั่นนั่นสวนกันแล้วจะเบิ่ง นั่นนั่นมันสวนกันแล้วนั่น สวนกันแล้วสวนกันไปเอาอย่างมาเนาะ ข่อยไปซื้อมาสองตัวมาปล่อย ปลาท้องข่อย
Daar staan,
กินหัว อาหาร
Fenna daar staan. Ja, oké.
เห็นบ่พี่น้องปลาข่อยกินหัวอาหาร ลูกข่อยเผลอบ่ได้เลยยามแลง
Ik kan niet water.
บ่อปลาใน น้อยๆบ่ใหญ่ดอกค่ะแล้วลูกข่อยเอาตะไคร้อันในอิหยังดู มาเฮ็ดอันในบัวข่อยจะตายหมดแล้ว
No.
พุ่นปลาตัวใหญ่เพิ่นออกมาแล้ว สามตัวเลยค่ะเด้ออย่ากวนอย่ากวนสามตัวเลยค่ะเด้อ ตัวหลายๆเนี่ยข่อยเพิ่งจะซื้อมาใหม่
Dat is
อย่าไปใกล้มันจะตื่นปลาจะตื่นสามตัวเห็นบ่พี่น้อง บัวปลาน้อยๆของข่อยสามตัว แต่จริงมีหกเจ็ดตัวดอกลูกข่อยมันตักเล่นจนว่าตาย บัดทีนี้ข่อยต้องเฝ้าเลย กำลังสีอ้วนจักหน่อยนึงมันก็ตักไปเล่น กินอาหารปลาเงียบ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  ข่อยเพิ่งเตอเอาอาหารปลาให้
Hallo.
เห็นบ่ลูกข่อย มันก็สิมาจอบจังซี่ล่ะนี่ นี่ เบิ่งจอบเบิ่งปลาข่อยได้นั่น ตอนนี้ก็เบิ่งดีอยู่ดอกบ่อปลา น่ะจะเบิ่ง คือจะมันเขียวอันปลาข่อยดอกเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
Baby.
สักหน่อยหนึงเผลอว่าได้เอาแนวมาตักเลย นั่นนั่นนั่น เริ่มแล้วซอกแซกซอกแซกแล้วจะเบิ่ง เสียเสร็จแล้วลูกข่อย เสียเสร็จแล้ว เสียเสร็จแล้วเห็นปลาบ่ได้เสียเสร็จ เสียงดังหลายเสียงดังหลายมัน3 ทุ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาสิด่าคอเอา ลูกข่อยเสียเส้นเห็นปลาบ่ได้เด้อพี่น้อง บ้าเสียเส้นเสียเอ็นเลยกับปลาบ่อปลาอะไรก็สร้าง พาไปเที่ยวสวนปลาสวนน้ำเขาบ่ได้ดอก เต้นกระโดดดองดองดองใส่รถ ลูกข่อย มันบ่ได้อยู่ซื่อเด้ มันจะพาบ่อปลาเขาแล้วอันไหนตายน้ำ ปุ่นปลาข่อยกินเงือ เป็นตาแสบเนาะปลาเอ้ยคงเสียจะหิวแห้งว่ะ หัวอาหารปลาข่อยต้องรีไว้เด้ลูกข่อยจะมาเทใส่บัวปลาข่อยหมด นั่นเอามาเทใส่อีกแล้ว พอแล้ว
Ik één.
พุ่นน่ะเทียงพุ่นน่ะว้ายว่าให้เอ็นพุ่นนะเอ็นคือว่าให้หนึ่ง มันหลายรอบแล้วเด้นี่ให้อาหารปลานี่ หัวอาหารต้องไปสูงเด้บอกตัวน้อยลูกข่อยกินฮอดหัวอาหารปลา มันคิดว่าเป็นขนมเหมือนตี้มันเลยเอามากิน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคนที่เขามาชมเขามาติดตามเขามาเป็นเพื่อนใหม่กันฮักแพงกันเด้อค่ะเด้อรับชมเพื่อคำขันเฮฮาสนุกสนาน ข้างก้นข้างบ้านลูกเขาก็ฮ้องไห้3 ทุ่มบ้านข่อยบ่ทันมีคนหลับคนนอนดอกตะวันท่านตกดิน พุ่นน่ะลูกข่อย มันคันเขียวกับปลา
Kijk, kijk, kijk.
เอาบ๊ายบายพี่น้องคนเนี้ย เสียเสร็จแล้วเห็นบ่ลูกข่อย โอ้ยมีหอดเสียงตดออกความห้าแดกดากเอ้ยคำใดไม่สุภาพขอประทานโทษอภัยเด้อค่ะเด้ออย่าประหารชีวิตข่อยเด้อบางนึงลูกข่อยเสียงออกเลยว่ะ เอาอยู่กันตกลงไปแน่นั่นซะเอา ตีลังกาซะแบบที่นี่ ข่อยกับภาษาบ้านๆนั่นแหละค่ะเด้อ คำภาษาบ้านๆบ่มีอันสาระ ประโยชน์อีหยังมากมายหรอกค่ะ ฟัง ดูคลายเครียดขำขันเฮฮา
Mama,
เอาทุจาพี่น้องเพิ่นแหน่จะไปแล้วทุจาก่อน เอาย่านหอดหมด ทุจาเพิ่นแหน่ โอ้บอกให้ทุจาก็บ่ทุจาฟังภาษาไทยก็บ่รู้เรื่องลูกข่อย ใส่
แม่
เอาสวัสดียังวันแม่โอ้วันแม่แต่โอ้
สวัสดี
สวัสดีวันแม่
สวัสดีแม่
แม่ซื้ออิหยังก็ ฟังบ่รู้เรื่องหรอกลูกข่อยได้ซ้ำนั่นล่ะเว้าตามแม่ซื่อๆยองแต่กับปลาคือข่อยคือเอาล่ะเบิ่งบัวปลาข่อยจนว่าพัง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามารับชมเป็นเพื่อนกันไปนานๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย